เด็กๆจ๋า วันนี้นะคะเราจะมารู้จักการออกลูกของสัตว์ สัตว์โดยทั่วไปนะคะ มีวิธีออกลูกสองแบบ แบบไหนเด็กๆรู้บ้างไหม แบบที่หนึ่งนะคะ ออกลูกเป็นตัว และแบบที่สองก็คือ ออกลูกเป็นไข่นั่นเอง สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะที่เลี้ยงลูกด้วยนม สุนัข อะไรอีกคะ แมว ถูกต้องค่ะ อะไรอีก อุดอุดอะไรคะ หมู วัว ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆเยี่ยมมากนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง สัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นไข่ ก็จะได้แก่ ประเภทของสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน และก็แมลงนะคะเด็กๆ เช่นอะไรบ้างเอ่ย สัตว์ปีกก็คือนกนั่นเองนะคะ นกก็จะออกลูกเป็นไข่ นกเป็ดไก่นะคะ ออกลูกเป็นไข่ อะไรอีกคะ งูออกลูกเป็นไข่ ไหนใครจะช่วยคุณครูตอบอีก อะไรอีกคะ กบก็ออกลูกเป็นไข่ ปลานะคะ ออกลูกเป็นไข่ เด็กๆเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆจ๋า เราจะมาท่องคำคล้องจองวาฬด้วยกันนะคะ เด็กๆลืมหรือยังเอ่ย ให้เราพูดไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ และก็ทำท่าไปด้วยกัน ทะเลคือบ้าน เจ้าวาฬหัวทะลุ ดูเหมือนน้ำพุ พุ่งปุ๊ด พุ่งปี๊ด ทีนี้เรามาดูวาฬกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าวาฬออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวคะ อ่า ใครคิดว่าวาฬออกลูกเป็นไข่ และใครคิดว่าวาฬออกลูกเป็นตัวบ้างคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะเด็กๆ วาฬนะคะ ออกลูกเป็นตัว วาฬเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แล้ววาฬเองนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย และวาฬนะคะ ก็ยังใช้ปอดหายใจเหมือนกับมนุษย์ วาฬจึงมักโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะคะ เพื่อมาหายใจนั่นเอง เด็กๆสนุกไหมคะวันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างเอ่ย วงจรชีวิตของผีเสื้อ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ งานวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆท่องคำคล้องจองวาฬ อันไหนเรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบสิ ทะเลคือบ้าน เจ้าวาฬหัวทะลุ ดูเหมือนน้ำพุพุ่งพูดพุ่งปี๊ด ให้เด็กๆท่องคำคล้องจองนะคะ และให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดู และให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า แล้วเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ